ภาษาพาเพลิน by Sasicha สวัสดีค่ะ ก็ได้เวลามาเรียนรู้ภาษาไปด้วยกันวันละนิดอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำว่า ฉันจะแจ้งให้คุณทราบอีกที ภาษาใต้ก็จะพูดว่า ฉันจะแจ้งให้เธอทราบอีกที ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า I will let you know เราเวลาพูดก็อาจจะมีการรวบคำเป็น I'll let you know I'll let you know นะคะ และถ้าเราจะพูดว่ามันจะไม่นาน ภาษาใต้ก็จะพูดว่า มานานไหมส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า It won't be long It won't be long นะคะ และถ้าเราจะพูดว่าลงมือทำเลย ภาษาใต้ก็จะพูดว่า ลงมือทำเลย ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า go for it go for it นะคะ และถ้าเราจะพูดว่า ฉันไม่ได้ยินคุณ ภาษาใต้ก็จะพูดว่า ฉันไม่ได้ยินเธอนี่ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า I can't hear you I can't hear you และถ้าเราจะพูดว่า คุณพูดว่าอะไรนะ ภาษาใต้ก็จะพูดว่า พูดว่าพรื้นะ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า What did you say? What did you say? หมายถึงคุณพูดว่าอะไรนะ และถ้าเราจะพูดว่า รอดูกันต่อไป ภาษาใต้ก็จะพูดว่า รอดูกันไปตะ รอดูต่อไปตะ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า Let's see Let's see Let's see นะคะ และถ้าเราจะพูดว่ามันแปลก ภาษาใต้ก็จะพูดว่า มันแปลแปล มันแปลแปลนะ ส่วนภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า It's weird It's weird It's weird นะคะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันแค่นี้ไว้คราวหน้าเรามาเจอกันใหม่ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้วยนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า See you again. Goodbye.